เหรียญที่บรรดาเพื่อนๆได้ชมอยู่นี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ มา ญาณถาวโร หรือ พระครู คือหลวงพ่อพระครูสารธรรมนิเทศ ซึ่งเป็น ชื่อ ในขณะนั้นนะครับ แล้วก็สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2517 เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม เป็นอย่างสูงหรือจำนวน ในการ สร้าง ก็มีจำนวนไม่มากครับแต่เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม ในท้องถิ่น เป็นอย่างมากซึ่งปัจจุบันนี้ราคาก็ค่อนข้างอยู่ในท้องถิ่นก็ค่อนข้างจะสูง อยู่พอสมควร ประวัติของท่านท่านเกิดเมื่อพ.ศ. 2456 เมื่ออายุได้8ปี มารดาของท่านได้เสียชีวิตลงท่านก็ได้บวช เป็นเณร คือบวชหน้าไฟนะครับ ก็หลังจากบวชเสร็จ ก็ไม่สึกเลย แล้วก็ได้เข้าโรงเรียน ทั้งที่ยังดำรงเพศเป็น สามเณรอยู่นะครับท่านก็ได้เล่าเรียน เมื่อปีพ.ศ. 2476 ท่านได้บวชเป็น พระภิกษุ แล้วก็ได้ มีวัดปฏิบัติที่ดีงามเรียน ในด้านของ อักษรขอมนะครับจน สามารถอ่าน อักษรขอมได้เป็นอย่างดีและท่านก็อยู่ เป็นเจ้าวาด ของวัดต่างๆจำนวนหลายวัดใน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ และหลังจาก นั้น เมื่อปีพ.ศ.
2509 ท่านก็ได้ลาออก จากการเป็นเจ้าวาดแล้วก็มาสร้าง เป็นสำนักสงฆ์ชื่อว่าวิเวกอาสม และพ.ศ. 2531 สำนักสงฆ์วิเวกอาสมก็ยก ฐานะขึ้นมาเป็น วัดสันติอาสม แล้วก็ เมื่อปี พ.ศ. 2547 ท่านก็ได้เลื่อน สมณศักดิ์ขึ้นเป็น พระ ราชาคณะ ชั้นสามัญก็คือพระมงคลญาณเถระ เมื่อปีพ.ศ. 2552 ท่านก็มรณภาพลงแล้วก็อายุของท่าน 97 ปี 77 พรรษานั่นเอง สำหรับเหรียญของท่าน เป็นเหรียญที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเหรียญสายเหนียวนะครับ เป็นเหรียญที่ ด้านมหาอุด อยู่ยงคงกระพัน แล้วก็ เน้นในเรื่องของ แคล้วคลาดปลอดภัย ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองสำหรับเหรียญของท่านนะครับ จึงเป็นที่นิยม และเป็นที่ อยากจะได้ครอบครองสำหรับ ชาวร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะดัง ในจังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องจากเป็นเหรียญของท่านก็เป็นเหรียญสายป่า เป็นสายของหลวงปู่มั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เลยถือโอกาส นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันเผื่อ ได้พบเห็นที่ไหนนะครับที่ มีชื่อหลวงพ่อพระครู สารธรรมนิเทศ วงเล็บมาญาณวโร นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเขียนเอาไว้ เป็น วัด วิเวกอาสมจังหวัดร้อยเอ็ด ก็มีพ.ศ. ก็คือวันที่13เดือน3ปี 2517เป็นรุ่นแรกนะครับเหรียญ นี้ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะหายากนะครับ ก็มีมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเผื่อ พบเจอที่ไหนนะครับจะได้เก็บไว้ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในด้านของการ เก็บสะสมวัตถุมงคล สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดังในจังหวัด ก็นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ